สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง สำหรับใน อี พี นี้ เราจะได้เรียนรู้การบันทึกสมุดรายวันรับจ่าย เมื่อมีรายการเกิดขึ้น จะต้องบันทึกอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูการบันทึกกันค่ะ ความเดิมต่อจาก อี พี ที่สอง เราได้มีการยืมเงิน เพื่อเปิดบัญชีธนาคารในนามโครงการไว้สำหรับรับเงินงวดจากทางกสศ สมมุติว่าทางภาคีได้รับเงินโอนจากทางกสศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงิน แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ให้ทางภาคีดำเนินการบันทึกรายการในสมุดรายวัน โดยเริ่มบันทึกจากวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถัดมาในช่องเลขที่เอกสารให้บันทึกเป็นระ หกสิบห้าขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งสำหรับเลขที่เอกสาร ทางภาคีสามารถกำหนดเลขที่เอกสารได้โดยไม่ต้องเหมือนคลิปได้ค่ะ ในช่องคำอธิบาย ให้บันทึกว่ารับเงินงวดที่หนึ่งจากทางกสศ สำหรับในช่อง รหัสงบประมาณและหมวดค่าใช้จ่าย สามารถข้ามได้เลยเนื่องจากเป็นการรับเงินงวดจากทางกสศ ในช่องฝากเงินธนาคาร ให้บันทึกยอดเงินที่ได้รับจากกสศจำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ และช่องคงเหลือระบบจะทำการอัปเดตให้อัตโนมัติ และถัดไปให้ไปที่ช่อง รายได้เงินงวดจากกสศ และบันทึกยอดเงิน แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ เพียงเท่านี้การบันทึกการรับเงินงวดจากกสศก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อทางโครงการจะมีการจัดกิจกรรม และมีความจำเป็นต้องยืมเงินโครงการ ให้ทางผู้ดำเนินงานจัดทำเอกสารยืมเงินทดรองจ่าย และขออนุมัติการเบิกจ่ายให้เรียบร้อย และบันทึกรายการในสมุดรายวันรับจ่าย เรามาทำการบันทึกไปพร้อมกันเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่เอกสาร ย หกสิบห้าขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ช่องคำอธิบายรายการบันทึกว่า ยืมเงินทดรองจ่ายเพื่อจัดกิจกรรม การประชาสัมพันธ์ค้นหาคัดกรองนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย สำหรับในช่อง รหัสงบประมาณและหมวดค่าใช้จ่าย ให้ข้ามไปก่อนเนื่องจากเป็นเพียงการยืมเงินทดรองจ่าย สำหรับการยืมเงินในครั้งนี้เป็นการถอนเงินจากธนาคาร ดังนั้นให้เราบันทึกในช่อง ถอนเงินธนาคารจำนวน ห้าพัน บาท และบันทึกยอดเงิน ห้าพัน บาท ในช่อง ลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่าย เพียงเท่านี้การบันทึกยืมเงินทดรองจ่ายก็จะเรียบร้อย รายการถัดมาคือ การคืนเงินสำรองจ่าย เมื่อครั้งที่มีการเปิดบัญชี เราได้ยืมเงินมาเปิดบัญชี คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องคืนเงินเจ้าหนี้กันแล้ว มาดูวิธีการบันทึกกันค่ะ เริ่มด้วยการบันทึกวันที่ที่ได้มีการถอนเงินคือ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่เอกสารค หกสิบห้าขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถัดมาในช่องคำอธิบายทางทีมจะบันทึกว่า คืนเงินยืมเปิดบัญชีธนาคาร สำหรับในช่อง รหัสงบประมาณและหมวดค่าใช้จ่าย ให้ข้ามไปก่อนเนื่องจากยังไม่ใช่รายจ่ายของโครงการ ถัดมาให้บันทึกที่ช่องถอนเงินธนาคารจำนวนห้าร้อยบาทเสร็จแล้วให้ไปที่ช่องเจ้าหนี้บันทึกยอดลบห้าร้อยลงในช่องเจ้าหนี้เพื่อเป็นการเคลียร์ยอดเงินเจ้าหนี้เพียงเท่านี้การคืนเงินเจ้าหนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ สำหรับเงินยืมทดรองจ่ายเมื่อทางผู้ดำเนินงานได้จัดกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดำเนินการเคลียร์เงินยืมทดรองจ่ายโดยทางทีมจะสมมุติว่าผู้ดำเนินงานมีการใช้จ่ายไปทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาทโดยแนบเอกสารประกอบสมบูรณ์และคืนเป็นเงินสดจำนวนห้าร้อยบาทโดยการฝากเงินเข้าบัญชีโครงการ พร้อมแล้วเรามาเริ่มบันทึกกันเลยสำหรับวิธีการบันทึกเคลียร์เงินทดรองจ่ายสามารถบันทึกได้หลายรูปแบบแต่สำหรับวันนี้ขอใช้รูปแบบนี้นะคะเริ่มจากบันทึกวันที่เคลียร์เงินยืมทดรองจ่าย ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่เอกสารค หกสิบห้าขีดศูนย์ศูนย์สอง คำอธิบายทางทีมจะบันทึกว่าเคลียร์เงินยืมทดรองจ่ายยหกสิบห้าขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่าอาหาร สี่พันห้าร้อย บาทและเงินสด ห้าร้อย บาท ถัดมาในช่องรหัสงบประมาณให้ดูว่ารายจ่ายของเราอยู่ในกิจกรรมใดในชีตสรุปการใช้จ่ายเงินงบประมาณโดยรายจ่ายที่ผู้ดำเนินงานยืมไปอยู่ในกิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมย่อยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้เราสังเกตที่ช่องลำดับจะมีตัวเลข หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ให้เรานำเลข หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ไปบันทึกที่ช่องรหัสงบประมาณ สำหรับช่องหมวดค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เราใช้จ่ายไปเป็นค่าอาหารดังนั้นให้เราคลิกและเลือกค่าอาหารค่าอาหารว่างและค่าเครื่องดื่ม ถัดมาเรามีเงินสดคงเหลือห้าร้อยบาทได้ดำเนินการโอนเข้าบัญชีโครงการแล้วให้บันทึกที่ช่องเงินฝากธนาคารห้าร้อยบาทเสร็จแล้วให้ไปบันทึกที่ช่องรายจ่าย สี่พันห้าร้อย บาทซึ่งเป็นค่าอาหารที่ได้จ่ายไปเมื่อรวมจำนวนเงินในช่องเงินฝากธนาคารและช่องรายจ่ายจะเท่ากับ ห้าพัน บาทดังนั้นให้เราทำการบันทึกเคลียร์เงินในช่องลูกหนี้เงินยืมทดรองจ่ายลบ ห้าพัน บาทเพียงเท่านี้การบันทึกเคลียร์เงินทดรองจ่ายก็จะเสร็จสมบูรณ์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการแนะนำการบันทึกสมุดรายวันในวันนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางในการบันทึกให้กับทางภาคีได้ไม่มากก็น้อยและกลับมาพบกับเราใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ